ก็ขอสวัสดีกันทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไอซ์เซอร์ทศกายนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่เซิร์ฟนอกอยู่นะครับ ทุกท่านผู้ชมเห็นอะไรที่ผมถืออยู่ไหมครับ นี่เป็นปืนใหม่นะครับ ผมก็จะมารีวิวปืนนี้ให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ ในเซิร์ฟนอกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงนั้นก็ไปชมกันเลยนะครับ ไป อ้าวตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ตรงเครื่องบินแล้วนะฮะ แล้วเราจะ ไปลงที่ไหนกันดีเนาะ ดูกัน นี่นะครับเราลงที่หอนาฬิกากันนะครับ ไป ทีนี้ไม่มีเรดาร์ด้วย ไม่รู้ว่าเขาเรียกเรดาร์หรือนาฬิกากันนะครับ เอามาตรวจจับดูคนลงตามฮะ ว่ามีใครลงตามมาไหม ปปเดดา ปืนนั้นน่าจะหาได้จาก ไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ airdrop นะครับ น่าจะหาได้จากในนั้น เรา ระหว่างนี้เราใช้ปืนอื่นไปก่อนนะครับ น่าจะมีคนมา อุ้ยเกาะสามสวยพี่สวย ไหนว่าไหนว่า นั่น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 มีคนยิงกันแล้ว เราไปแจมกับเขาด้วยเลยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย หัวแตก เมื่อกี้เท่าที่ผมเห็นไม่น่าจะมีแค่นี้ เขาน่าจะยิงกับใครด้วยนะ เฮ้ยเสียงนั่นมีคนมาอยู่ครับ โอ้ย <laughs> อัดตัวเขายับเลยนะฮะ เอ้ยเจอกระทะ ว่ามีคนอยู่ตรงนี้จริงๆด้วย นี่อยู่ตรงนี้เลย นี่ โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไง เจ้านี่ข้าไม่รอดละ ปัง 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 โอ้อัดตัวยับเลย อัดตัวโดนนั่น เอ้ยไม่โดนหัวเลย เซ็งจังไรเซ็งจงบาย นี่ไง airdrop โอ้ ตัวยับเลยจ้า โอ้โคตรเจ็บเลย โอ้โหตัวนี้ตึงอยู่นะตึงอยู่นะ เอาพุ่มไม้มาแอบก่อนแล้วกัน อันนั้นมันน่าจะเก็บปืนไปหมดแล้วนะฮะ เอ้ยมีก็อตซ่าว่ะ เอ้ยสลับปืนผิด จะทิ้งลูกกระสุนก่อน อ้าวฮันแน่ฮันแน่ ฮันแน่ เออนี่ไงเจอแล้วเย้ โอ้ดีใจจังเลย ได้รีวิวสักที <laughs> ปืนนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันโกงยังไงนะฮะแต่สีมันสวยดี เนาะ <laughs> นะฮะ เอ้ย อ๋อ ยืนทำอะไร หรือว่ามีคนยิงเขาอะครับ เฮ้ยเดี๋ยว อันแน่ ในโดนเมื่อกี้บอกว่าไม่มีใครเลยนะครับนอกจากผมนะ เอาหายไปแล้ว อีกคนหนึ่งอยู่ไหน จงออกมาซะเดี๋ยวนี้ โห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  วงบีบอย่างไวเลยนะฮะ เราเข้าวงก่อนละกัน จัดไป10 คิวสวยๆ โอ้ พอจะรู้แล้วว่าอีกคนหนึ่งอยู่ไหน ขี่รถอยู่นี่เอง อยู่ไหนวะ นี่ อัดตัวยับ นี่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 หนู เป็นไงล่ะ ไอวอลไม่ต้องใช้ด้วยนะ